น้องเบ้นปุญญาพรภูลพิพัฒน์และน้องไม้ภัทรเดชสงวนความดีครับ สวัสดีทั้งคู่เลยนะครับ โอ้โหมากี่ครั้งกี่ครั้งก็น่ารักสดใสนะน้องเบนซ์สวยขึ้นมากน้องไม้ก็หล่อขึ้นน้องไม้ครับตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
สบายดีครับ เดี๋ยวสิหาเบา
ๆมีผลงานละครอะไรบ้างครับ
ก็มีเรื่องอติตาครับแล้วก็รอยรักแรงแค้นครับผม
อติตาเป็นยังไงบ้างเรื่องราว
เรื่องราวสนุกครับ
ครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับสองยุคครับต้องติดตามชมนะฮะ
อ่านะครับ
แน่นอนครับ
ยังไงก็ติดตามน้องไม้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับน้องเบนซ์ครับเป็นยังไงบ้าง
ค่ะตอนนี้นะคะก็มีละครลีลาวดีเพลิงค่ะ
อืม
ก็เรื่องนี้ก็จะเป็นแบบบทแบบซ่อง character ก็จะเป็นเหมือนทั้งตัวดีแล้วก็ตัวร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อไหร่เราจะได้ดูกันล่ะ
เออน่าจะเป็นปีหน้าค่ะ
เอาล่ะยังไงก็ติดตามผลงานของน้องไม้แล้วก็น้องเบนด้วยนะครับทั้งสองท่านก็จะมาให้กำลังใจนักสู้ชีวิตและก่อนหน้านั้นเป็นเศรษฐีเลย
ก็มีเงินเลย
คุณผู้ชมครับสิ่งที่น่าเจ็บปวด
แทบจะมาอุ้มเราเข้าไปเลยเพราะว่าทางลูกสามีเมียเลยก็ให้เข้าไปเลย
เมื่อ บางครั้งเนี่ยทำที่บอกภรรยาว่าอ่ะจะทำงานคืออะไรครับ
มอเตอร์ไซค์วิน
มาเจอน้องพอมองตัวเธอจิตใจพังเพอลงรักเธอเต็มที่ พี่ช้ำ
ก็เป็นเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งเนาะลุงเนาะที่ทุกคนเจอลุงเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากลุงเป็นคนที่เปิดรับ
คุณไม่เคยคิดที่จะเบี้ยวหนี้เลย
ครับ
คนเรานะ
ทุกครั้งที่ผมมารายการนี้เนี่ยมันรู้สึกกันว่าชีวิตมีคุณค่าครับมันอยากจะร้องไห้อะไรเงี้ย ลุงสิทธิ์เป็นคนสู้ชีวิตนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ไม่หนีปัญหาครับผมเชื่อว่า ไม่ต้องพึ่งพรสวรรค์ครับนี่แหละครับพรสวรรค์ของครอบครัวเลยครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลย
ก็ผมก็จะเป็นคนที่ชอบมีความประสงค์มาดีต่อเขาเนี่ยเขาก็ต้องไปอู้กับเพื่อนเมือง
ยังคงท้อแท้พี่เบิ้มอยากจะบอกอะไรพวกเขายังไงให้คน
ครับจดใส่กระดาษไว้เลยครับจดไว้
แต่ พี่เบิ้มมากกว่านะครับ เชิญครับพี่เบิ้มครับ ครับน้องไม้ครับ
ครับ ผมชอบพี่เบิ้มมากครับอารมณ์ดีมากครับเป็นกำลังใจช่วยครับผม
ครับขอบคุณมากครับน้องไม้ครับ ต่างหากเอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เรา
จนมาเจอเธอคุณตามาขอต้อนรับ คว้าเลยเย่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  เย่รักรักที่สุดรักรักที่สุดรักของเราจะไม่มีวันสะดุด
เต้นแค่ห้าสิบพอนี่ปาไปแปดสิบเก้าสิบ ช่วงที่สี่สนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo Champ นะครับ เมื่อสักครู่นี้เราได้ทำการรวบรวมคะแนนจากคุณผู้ชมทั้ง หนึ่งร้อย ท่านนะครับคุณผู้ชมครับ และรวมทั้งน้องไม้และน้องเบนซ์นะครับ ให้คะแนนกันนะครับ ตอนนี้คะแนนก็อยู่ในมือของพี่ยงและพี่ฮายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่อยู่ในห้องส่ง
ครับ
แล้วก็น้องเบนซ์น้องไม้นะครับที่ลงคะแนนเสียงให้กับทั้งสองท่านนี้ได้รับรางวัลไปก่อนหนึ่งท่านครับพี่ศรี
หนึ่งหมื่นบาท คุณทั้งสองท่านน้องเบนซ์และน้องไม้ครับขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับหมดเวลาแล้วพบกับความสนุกสนานแบบนี้ได้ใหม่ในวันจันทร์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ